ລັດຖະມົນຕີຍອມຮັບວ່າ ແຮງງານລາວທີ່ເດີນທາງກັບຄືນມາລາວໃນໄລຍະການລະບາດໄວຣັສ COVID-ສິບເກົ້າ ນັ້ນ ສ່ວນໃຫຍ່ເປັນແຮງງານລາວທີ່ລັກລອບເຮັດວຽກໃນໄທໂດຍຜິດກົດໝາຍ ຊຶ່ງຊົງລິດ ໂພນເງິນມີລາຍງານຈາກບາງກອກ
ท่านประเดิมพรสนธนีห้องรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมแถลงว่าแรงงานที่เดินทางกลับคืนมาลาวในระยะที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะแม่นนับแต่เดือนเมษาเป็นต้นมานั้นส่วนใหญ่ก็แม่นแรงงานลาวที่เดินทางไปลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมายในไทยซึ่งได้พากันเดินทางกลับคืนมาลาวเพราะถูกเลิกจ้างอยู่ในไทยและเชื่อว่าในปัจจุบันนี้ก็ยังมีแรงงานลาวประเภทเดียวกันนี้จำนวนหลายที่ต้องการจะเดินทางจากไทยกลับคืนมาลาวดังที่ท่านประเดิมพรให้การยืนยันว่า
ดังที่รู้นำกันว่าแรงงานลาวอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะเป็นอยู่ไทยนี่นะกลับคืนบ้านมันหลายโดยอิงใส่ข้อมูลทางการที่พวกเฮามีนะก็ถือว่ายังมีหลายนั่นแหละอยู่ฝั่งนั้นเพราะว่าพวกเฮาเห็นได้ว่าผู้ที่ข้ามมาแล้วพวกเฮาได้มีการสำรวจตัวอย่างเบิ่งหันก็เห็นว่ามีจำนวนเปอร์เซ็นต์ต่ำนั่นแหละผู้ที่ไปถูกต้องตามระเบียบการที่พวกเฮาได้กำหนดหรือว่าบรรดาบริษัทได้ส่งไปนะ
โดยนับตั้งแต่ท้ายเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาทางการลาวก็ได้ดำเนินมาตรการกักกันบริเวณแรงงานลาวจำนวนทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่ คนในนี้แบ่งเป็น หกหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสี่ คนที่อยู่ในสถานกักกันของรัฐบาลที่มีอยู่ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง แห่งในทั่วประเทศส่วนที่เหลือ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ กว่าคนนั้นได้อนุญาตให้กักตัวอยู่เฮือนของแต่ละคนโดยมีพนักงานของทางการลาวเป็นผู้ดูแลและกวดสุขภาพอย่างใกล้ชิดซึ่งมาฮอดปัจจุบันนี้ก็ปรากฏว่าแรงงานลาวทั้งหมดได้ถูกกักบริเวณครบ สิบสี่ วันแล้วโดยกวดบ่พบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกด้วยแต่เนื่องจากว่าในจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้ง สิบเก้า คนในลาวเป็นการกวดจากกรณีต้องสงสัยเพียงแต่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กรณีเท่านั้นในช่วงจากวันที่ ยี่สิบมังกรหา สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบ และถึงแม้ว่าจะเป็นการติดเชื้อในระดับต่ำก็ตามหากแต่ก็ถือเป็นสภาพการที่ยังมีความเสี่ยงที่จะมีคนลาวติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นได้อีกเพราะว่าแรงงานลาวในต่างประเทศยังพากันเดินทางกลับคืนมาลาวทุกมื้อนั่นเองทั้งนี้เพื่อเป็นการควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้มีประสิทธิผลสูงขึ้นคณะเฉพาะกิจเพื่อป้องกันควบคุมและแก้ไขการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในลาวได้กำหนดให้แรงงานลาวที่อยู่ต่างประเทศและต้องการจะเดินทางกลับคืนมาลาวในระยะต่อไปนี้ สามารถที่จะเดินทางกลับคืนมาลาวได้โดยผ่านด่านชายแดนสองแห่งเท่านั้นก็คือที่ขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งและด่านวังเต่าที่เมืองโพนทองแขวงจำปาสักส่วนกระทรวงแรงงานของไทยรายงานว่าในปัจจุบันมีแรงงานลาวทำงานอยู่ในไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบห้า คนขณะที่เครือข่ายให้การช่วยเหลือแรงงานต่างชาติในไทยได้ประเมินว่ามีแรงงานลาวอยู่ในไทย หกแสน กว่าคนในนี้เป็นแรงงานลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมาย สามแสนสามหมื่น กว่าคนและเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิงจึงมีความเสี่ยงสูงที่จะตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ในไทยอีกด้วยโดยทางการลาวได้อนุญาตให้บรรดาหัวหน่วยธุรกิจการค้าและบริการต่างๆสามารถเปิดกิจการได้ชั่วคราวในวันที่สี่หาสิบเจ็ดพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบแต่ว่าจะต้องปฏิบัติมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดคือการรักษาระยะห่างระหว่างคนตั้งแต่หนึ่งเมตรขึ้นไปการล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดหรือเจลล้างมือการใส่ผ้าอัดปากดังการวัดอุณหภูมิร่างกายการอนามัยสถานที่ต่างๆให้สะอาดอยู่เสมอโดยเฉพาะแม่นโรงแรมรีสอร์ทเฮือนพักห้านอาหารห้านกาแฟห้านตัดผมและห้านเสริมสวยนั้นยังจะต้องประสานในด้านข้อมูลข่าวสารกับคณะเฉพาะกิจอย่างใกล้ชิดด้วยเพราะถ้าหากกวดพบว่าลูกค้าคนใดที่อุณหภูมิร่างกายเกินกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสก็จะต้องโทรศัพท์สายด่วนไปแจ้งให้คณะเฉพาะกิจของแต่ละเขตได้รับทราบเพื่อจะได้ทำการกวดอาการของลูกค้าดังกล่าวอย่างละเอียดนั่นเองรายงานจากบางกอกทรงฤทธิ์ โพนเงิน วี โอ เอ